สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวพญากูปรี กูปรีภาษาเขมรเรียกกูปรี ส่วนภาษาไทยนี่เรียกวัว ถ้าควายปรีเขาเรียกกระใบ แต่วันนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวพญากูปรี ซึ่งห่างจากด่านช่องสะงำนะ ประมาณ 3 กิโลเมตร วันนี้ผมมาวิเคราะห์มวยนี่เลย ช่อง JKN 18 นะ สดจากเวทีมวยราชดำเนิน อาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม วันนี้มาแค่ 2 คู่ เป็น 2 คู่ที่ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นอย่างยิ่ง คู่ 3 นะ รองคู่เอก คู่ 3 รองคู่เอก ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนใจมาก นี่เลยแมมมอส ส.สละชีพ วันนี้เจอกับดิโอนาต้ามาร็อกยิม แมมมอสเนี่ย 17 จากสระบุรีนะ ขณะที่ดิโอนาต้านี่ถือว่าเป็นบราซิลอันตราย มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้ว ฟอร์มล่าสุดของแมมมอสนะ แพ้เพชรบัวขาว ชนะเพชรบัวขาว สุดท้ายชนะคะแนนสิริโชค ขณะที่ดิโอนาต้านี่โอ้โห บราซิลอันตราย แพ้โรเบิร์ตสอมงคลการช่าง แพ้ภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สุดท้ายนะ แพ้ไม้สังคำยิ่งเจริญฟาร์ม โอ้โห แพ้น็อกในวันลุมพินีนะ มวยคู่นี้เข่าในอาชีพก็ต้องแมมมอส ขณะที่ฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดหนักแรงก็ต้องนี่เลยดิโอนาต้า วันนี้จัดว่าเด็ดคู่ 3 นะ ชี้ชัดไปที่แมมมอส ส.สละชีพ วันนี้เข่าในเหนียวแน่นนอกได้ในดี เขาเรียกว่าครบเครื่องในชัยยา วันนี้คู่ 3 JKN 18 ชี้ชัดไปที่แมมมอส ส.สละชีพ มาถึงคู่เอกนะ โอ้โห คู่เอกถือว่าเป็นคู่เอกที่ได้รับการปรับเปลี่ยนสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนเจอกับเพชรพนม ส.สละชีพ 111 โอ้ ถือว่าสองพยัคฆ์นี่นะ เป็นหลานชายของยอดมวยนะ ขณะที่เพชรพนมเนี่ย เป็นจอมดีเดือดจากนครพนม นครปฐมสามฟอร์มล่าสุดของสองพยัคฆ์นะ แพ้กำปั้นทองช.ห้าพยัคฆ์ชนะน็อกยก 2 หลานย่าโม ชนะน็อกยก 4 วันผู้ใหญ่ ขณะที่เพชรพนมเนี่ย แพ้เหนือพยัคฆ์ชนะเพชร แพ้สิงห์ดำสองพยัคฆ์จังหวะฝีมือครบเครื่องนะ เป็นมวยขวาเตะขวาหนักแรง หลักเหลี่ยม IQ ดีศอกคมหมัดหนักขณะที่เพชรพนมนี่ซ้าย แข้งซ้ายหนักแรงในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงชอบไปที่สองพยัคฆ์มองว่าสองพยัคฆ์ครบเครื่องกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรพนม ส.สละชีพแบบเบียดเบียด นี่คือศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 18นาฬิกา15 ถึง 20นาฬิกา15 ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร ชี้มวยเด็ดวันนี้มา 2 คู่ รองคู่เอกและคู่เอก วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวยไหมวิว สวยไหมสวยไหมวิว สวยนะ ไปกินกาแฟกัน นี่พญากูปรี กูปรีภาษาเขมรเรียกวัว อ๋อภาษาเขมรเรียกกูปรี แต่ภาษาไทยเนี่ยเรียกวัว เนี่ยพญากูปรี